วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินด้วยเครื่องบินพระที่นั่ง ไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบหก จังหวัดพิษณุโลก โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จด้วย ในการนี้นายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก นายธีรพงษ์ฟักเงิน รองอธิบดีผู้พิพากษาภาคหกพลตรีนพดลรอดกลาง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า พลตำรวจโทอภิชาติสิริสิทธิ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก นาวาอากาศเอกพานุวัฒน์เรืองประยูร ผู้บังคับการกองบิน สี่สิบหก พร้อมข้าราชการและประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สาม กราบบังคมทูลเชิญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศและประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบหก จังหวัดพิษณุโลก ไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที เสด็จพระราชดำเนินถึงสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี โดยมีพลตรีทวีศักดิ์วงศ์ทวีทรัพย์ ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สาม นายทหารราชองครักษ์ กราบบังคมทูลรายงาน พร้อมด้วยนายวิรุณพันเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นายประกิตมากเอี่ยม รองอธิบดีผู้พิพากษาภาคหก พลโทบุญยืนอินกว่าง แม่ทัพน้อยที่สาม พลตำรวจตรีอมรศักดิ์เกษมสิริ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย ตลอดจนข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ไปยังอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย เพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย